ตอนดาบแบ่งสองส่วนครับผม
ฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะโดเรมอน
ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกฮึ
อืม อืมฉันจะดูแข่งฟุตบอล
อ่ะฮ่า ฉันจะดูรายการแมวโชว์จุดอ่อน
เชอะ วันนี้นะเป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยจะบอกให้
วันนี้ก็เหมือนกันมีแมวน่ารักจากทั่วประเทศออกมาโชว์เต็มไปหมดเลย
อืม นี่
ฮะ
ฉันดูก่อนฉันจะดูฉันจะดู
ฉันจะดูฉันก็จะดู
ฉันจะดูฟุตบอลฉันจะดูฟุตบอล
ฉันจะดูแมว ฉันจะดูแมว
นายอย่ายุ่งฉันจะดูฟุตบอลฉันจะดูฟุตบอลนะ
ฮะเออ รายการแรกล่ะเออเออ
ฉันจะดูฟุตบอล
ฉันก็จะดูแมว
ฉันจะดูฟุตบอล
ฉันจะดูแมวโชว์จุดอ่อน
เนี่ยหยุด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 เดี๋ยวนี้เลย
ฉันจะดูฟุตบอล
ฉันจะ
นะหยุด
ฉันจะดู
ดูแมว
หยุด
ฟุตบอล
ฉันจะดูแมว
ฉันจะดูฟุตบอล
ฉันจะดูแมว
นายถอยไป ฉันจะดูฟุตบอล
ฮะฉันไม่ยอมไม่ยอมฉันจะดูแมวฉันจะดูแม
ฉันจะดูฟุตบอล
ว
ฉันจะดูฉันจะดู
ฮะฉันจะดูแมวจุดอ่อน
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ทั้งสองคน มันอะไรกันเนี่ยคืนเอาแต่แย่งกันดูบ่อยๆแบบนี้นะไม่ต้องดูอะไรเลยทั้งคู่แม่จะไม่ให้ดูเลยแม่จะดูบ้านเลขที่ห้ากันแล้วกัน
นั่นน่ะมันเป็นความผิดของโดเรมอนนะครับ
นายนั่นแหละเป็นต้นเหตุน่ะ
นายนั่นแหละ
อ๋อนี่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 ถ้ายังขืนทะเลาะกันอีกแล้วก็ข้าวเย็นไม่ต้องกินเลยนะเ
ฮะ
อ้าว
ข้าใจไหม
เหรอ
อ๋อ
ตายแล้วไม่นะครับแม่
ลงโทษรุนแรงจัง
ถ้าอยากจะดูแล้วก็แบ่งทีวีกันคนละครึ่งสิจะได้ดูด้วยกันเชอะ
เฮ้ย ทีวีแบ่งกันคนละครึ่งอย่างนั้นเหรอพูดไปเล่นไปได้นี่แม่เนี่ยแล้วจะดูเข้าไปได้ยังไงกันเรา
ใช่แล้วโนบิตะแบ่งคนละครึ่งดีเปล่า
ฮะ
ได้ความคิดดีๆเลยแหละ ดาบแบ่งสองส่วน คราวนี้จะได้แบ่งทีวีกันคนละครึ่งจะได้ดูแล้วไง
อะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าตัดทีวีแล้วทีวีไม่เสียเหรอ
ฮ่าให้ไม่เป็นไรหรอกนะ
เฮ้ยโดเรมอน
อ่า
เฮ้ยทำได้ไงอะฮะตัดแบ่งซะแล้วเหลือครึ่งเดียวจะทำยังไงได้ล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับรองชัวร์ตัดแล้วมันจะเป็นสองเครื่อง
เฮ้ยนายจะบ้าเปล่า
ฮะ นี่ไงฮ่า
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆด้วยกลายเป็นสองเครื่องด้วยแหละ
เห็นไหมล่ะฉันสักอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลย
<laughs> ดีมากแบบนี้ได้ดูสองอย่างพร้อมกันเลยนะ
นี่ขอเชิญชมรายการแมวจุดอ่อนค่ะ
ขณะนี้การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนทัวร์นาเมนต์รอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ดี
อีกห้านาทีจะหมดครึ่งแรกและต่างฝ่ายต่างยังทำประตูกันไม่ได้เลยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋อสวัสดีค่ะสักครู่นะคะโนบิตะโทรศัพท์ลูก
หมายเลขสี่เตะโด่งไปหน้าประตูแล้วครับหมายเลขห้ามงเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์
อืม เออ อื ม
โนบิตะไม่ได้ยินแม่เรียกให้รับโทรศัพท์ได้ยังไงอะ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะครับกำลังจะไปครับ
ตายแล้วตายแล้วแบ่งครึ่งกันได้จริงๆเหรอเนี่ยพูดเล่นทำได้โอ้ยแปลกจังเลยอะ
ฮัลโหล อ๋อชิสกะเหรอจ๊ะอ่าฮะเออโนบิตะยังไม่มาอีกเหรอฉันรอตั้งนานแล้วนะหรือว่าลืมไปแล้วที่นัดกันไว้อะเห็นฟุตบอลดีกว่าฉันเฮ้ยตายแล้วตายแล้วขอโทษทีนะลืมสนิทเลยอะโทษทีโทษที นี่ โดเรมอนทำไงดีอะฉันลืมไปแล้วว่าต้องทำการบ้านกับชิสึกะอะนะฮะช่วยหน่อย
อ้าวก็รีบไปสิ
แต่ว่าบอลมันกำลังหนุกๆเลยนะเนี่ยโถไปได้ไงอะเห็นหรือเปล่าอะ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งไปสิ
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่าไม่งั้นชิสึกะต้องโกรธฉันแย่เลยนะนายก็รู้อะ
ถ้านายชอบแบบไหนนายก็ทำแบบนั้นก็แล้วกันอุ้ยถามมากจัง
เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงดีนะฟุตบอลก็อยากดูบ้านชิสึกะก็ต้องไปฉันเลือกไม่ถูกแล้วนะเนี่ย ฮะ เออ ใช่แล้วตัดฉันเป็นสองส่วนก็ดีสินะ
ฮะ คิดอะไรพิลึกแบบนั้นนะฮะโนบิตะ
อ่าเอาละฟุบ
อ่ะอย่านะอย่านะเอออย่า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 
อ่า
สำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จสำเร็จสำเร็จอ่าทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้อ่า
สำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้ ว สำเร็จสำเร็จ ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ฮ่าสำเร็จ
สำเร็จแล้วเห็นไหมล่ะ
นี่เยี่ยมไปเลยนะฉันจะดูทีวีนะส่วนนายก็ไปทำการบ้านโอเค
น้อยๆหน่อยเถอะนะนายนี่แหละต้องไปช่วยทำการบ้านทีวีฉันจะดูเองไม่ให้นายดู
เฮ้ยนายนั่นแหละต้องไปอ่ะ
นายต่างหากเราต้องไป
เฮ้ยไม่ยอมนะฉันไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะดื้อจังเลยนี่เจ้าตัวฉันไปเดี๋ยวนี้เอ้ย
นี่นายน่ะดื้อจริงๆเลยนะเจ้าคนขี้ขลาดฉันต้องสั่งสอนซะแล้ว
เอาดิ เอาสิ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ย
อ่ะได้เลยได้เลยอ่ะนี่มาดิมา
ได้เลยนะฉันไม่
โอ้
มามา
กลัวหรอก
นี
นี่มา
ฮะ
่แย่
ได้เลยได้เลย
นี่แน่สั่ง
เลยไม่ใช่ผลงาน
อ่ะ
สอนเหรอได้เลย
อ่ะ
ที่ดีเลยไม่ว่าตัวไหนก็เป็นโนบิตะทั้ง
นายจะช่วยกันหน่อยไม่ได้
อ่ะอ่ะ
นั้นแหละ
ยังไงฮะโอ้ยบ้าที่สุดก็นั่นนะสินะ
แล้วจะให้ผมทำไงเล่าครับ
อ่ะก็คือว่าเรื่องนี้นะคืออย่างนี้นะเดี๋ยวขอเออใช่แล้วใช่แล้วถ้ามีเรื่องขัดแย้งต้องใช้ไอ้นี่ตัดสินไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละฮ่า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 
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยขนาดเป็นโนบิตะคนเดียวยังโชคร้ายเลยแต่เอ๊ะถ้าไปบ้านชิซึกะเราจะได้กินขนมเค้กก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยอะเยอะอะเยอะเราจะได้ดูฟุตบอลด้วยมันก็ดีเหมือนกันนะมันก็ไม่เลวอ่ะ
อืมหวัดดี
เออ อะใจแอนเหรอ
จะลืมไปแล้วหรือไงอ่ะ
อ่าไงเบสบอลไงรีบไปเราแล้วเข้า
เออแต่ว่าฉันนัดกับชิซึกะเอาไว้ก่อนแล้วนะต้องขอโทษที
ว่าไงนะนัดกันชิซุกะงั้นเหรอ
เอ้ย ใช่ใช่ทำการบ้านด้วยกันยังไงเรา
นี่ไปทำการบ้านกับชิซุกะแล้วไม่ไปแข่งไงไม่ฉลาดเลยนะโนบิตะฮะ ว่าไง ว่าไงโนบิตะว่าไงฮะบอกมาเลย
เออเออคือคือรู้รู้รู้แล้วรู้แล้วแล้วจะแบ่งครึ่งไปให้กันแล้วกันนะ
จะเอาไง
แบ่งครึ่งเหรอ
แบ่งครึ่งเหรอเฮ้ย
พูดอะไรตลกจี้
นั่นเด้
เออเออนี่นี่นี่ฉันขอไปก่อนนะขอเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งมาให้นะเดี๋ยวตามไป
อ่ะเดต้องแข่งให้ได้นะโนบิตะเข้าใจไหมอ่ะไป
เออนะ
ทำไมไปแล้วก็นายโชคร้ายน่า
ซูเนโอะ อ่ะ
เนี่ยใจแอนนายว่าโนบิตะจะแบ่งร่างมาได้จริงๆเหรอฮะ
ฮะ ก็ไม่รู้เด้ปกติเจ้าหมอนั่นก็เป็นเพี้ยนอยู่แล้วนะฮะไปก่อนดีกว่านะซูเนโอะนะ
ก็เออเออชักแปลกๆ
เอ้ยรู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไปแล้วนะเนี่ย
เออ เออก็แบ่งสี่ส่วนแล้วนี่นะ
อ่างั้นฉันไปบ้านชิสกะนะ เอ๊ไปเลยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแน่
อ่าจริงสินะงั้นก็เป่ายิงฉุบกันแล้วกันนะ
อืมก็ได้ดีเหมือนกัน
อ่ะเป่ายิงฉุบ
เย้งชบ เฮ้อแพ้เหรอเนี่ย
เอ้ยเอ้ยหนักจังเลยอะชนะดีกว่าแน่นะ
พอหน้าพยายามเข้าเหอะนะ
ระวังตัวด้วยล่ะอย่าลืมนะ
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้ว
เน่หนังสือเมื่อกี้นี้สนุกเป็นบ้าเลยนะ
อ่ะนั่นโนบิตะไม่ใช่เหรอนั่นอ่ะฮะ
เฮ้ยโนบิตะทำไมนายเหลือตัวแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยขอโทษด้วยนะว่าอธิบายทีหลังได้เปล่าอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เออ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 นั่นสิไม่รู้
เอออะไรอ่ะ
อืมแย่จังเลยนะนี่นะเออแว่นตามันอยู่ที่ไหนกันเอ่ยอุตส่าห์คลานหาละเออนี่ เออโนบิตะเหรอเนี่ยฮะ
เออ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 คุณอาครับเออเออเมื่อก่อนไม่ได้ใส่แว่นแทบจำไม่ได้เลยนะครับ
อืม อืมก็นั่นน่ะสินะก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนใส่คอนแทคเลนส์นี่แหละนะว่าแต่ว่ามันทำหล่นนะแย่จังเลยอะ
อ๋อตอนนี้ผมก็ไม่ว่างซะด้วยสิฮะ
โอ้ไหวแล้วนะโนบิตะเออนี่ถ้าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็คงจะไม่มีทางหาเจอแน่ๆเลย
อ๋ออ๋อรู้แล้วล่ะครับรอผมเดี๋ยวนะครับ
เออให้สองเดี๋ยวไหว้แล้วนะช่วยหน่อยนะโนบิตะนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะช่วยหาเจอด้วยนะนะจ๊ะ
เออครับครับครับ
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ
เออ
ไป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 
อุ๊บโอ้ยหนักจังเลย
ไปเข้าไปเร็วๆ เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วๆเข้าสิ
เฮ้ย สมุดมันหนักขนาดนี้จะแบ่งตัวอีกกันเนี่ยฮะ
อ่าถ้าหาคอนแทคเลนส์เจอแล้วรีบตามไปช่วยอดทนหน่อยก็แล้วกันนะ
เออเข้าใจแล้วไปนะอุ้ยหนัก
เออโอ้โอ้โหตัวกระจี๊ดริด
มามาหากันเร็วเข้า
โอ้ เออได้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 เอาช่วยกันหน่อยนะ
โอ้ย แล้วทำไมฉันจะต้องมารับบทหนักขนาดนี้ด้วยนะไม่เข้าใจเลยนะเนี่ยโอ้ยหนักจริงๆให้ตายเถอะเออโอ้ยไม่ไหวโอ้ ยฮะ อ้าโอ้คุณพระคุณเจ้านี่มันตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่บ้าเหรอจักรจี้เฮ้ยไม่เอานะนี่อย่าตามมานะฉันกลัวแล้วฉันกลัวกลัวนายเหลือเกินแล้วนะโอ้โหหน้าเหมือนหมาจริงๆเลยเฮ้ยไม่เอาอย่าตามมาอย่าวับ
ฮะ อ่ะว้ายว้ายตายแล้วอุ้ยเข้าไปแล้วอุ้ยอุ้ยชุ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 ยไม่ตายแล้วตัวอะไรเนี่ยว้ายทุเรศจังเลย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ ยจะโยนฉันไปไหน
เฮ้ยปูจังเอ้ยอย่าแหยงไม่เอานะปูจังทีหลังอย่ามาเล่นกับเจ้าตัวแบบนั้นอีกนะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปช่วยผมด้วยช่วยด้วยโอ้โห
อ่าเจอแล้วนี่ไงฮะ
เอออะไรนะ
คอนแทคเลนส์ฮะ
อ๋อเจอแล้วเหรอเนี่ยเออ
นี่ไงครับคุณอาอยู่นี่เอง
อืมไหนดูดิอ๋อ ใช่แล้วใช่เลยนะเนี่ยหมายเธอนี่ช่วยได้มากเลยต้องขอบใจอย่างแรงนะเอางี้ไปทานน้ำหวานแถวนี้กันหน่อยไหมฮะโนบิตะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เออขอบคุณครับแต่ผมยังมีธุระจะต้องทำอีกเอาไว้คราวหน้าเจอกันกันแล้วกันนะครับ
โอ้ดีไม่สิ้นเปลือง
เออเอ้ยคิดแล้วเชียวแบกไปคนเดียวคงจะทำไม่ไหวแน่ๆเลยอะ
นี่ฉันอยู่บนนี้
ฮะ อ้าว
ช่วยด้วยเร็ว
แล้วขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั่นล่ะฮะ
โถ่ก็เรื่องมันยาวนะรีบพาลงไปก่อนเด้
พา พาลงมางั้นเหรอ
เออ
โอ๊ยทำไงอะอ๋อ
อ้าว
เออทำไม่เป็นน่ะ เออจะเออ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 ทำไมถึงได้สวยตลอดเลยนะเราเนี่ยเออจะเออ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 
เฮ้ยนี่นี่ระวังหน่อยสิเดี๋ยวฉันก็ตกไปพอดีแล้วโถ่เอ้ย
เอออย่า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 เขย่ามันสิ
เออตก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 
ก็ก็มันมันเลื่อนมันเลื่อนเลยยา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 ยเลื่อนลงมาแล้วเอ้ยเอ้
เอ้ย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 ไหลมารวมกันอีกก็ทอ ว้า ยโอ้ย
ยโอ้ ย
โอ้ยเจ็บ
เจ็บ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 โอ้ยทำไงเนี่ย
นายอะทำอะไรไม่รู้จักคิดเลยฉันก็เลยพลอยตกไปด้วยเห็นหรือเปล่าอะ
นายนี่แหละเป็นคนผิดรู้เปล่าอ่ะ
ไม่นายนั่นแหละผิดเต็มเต็ม ฮะ
เลิกเหอะ ทะเลาะกับตัวเองไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
โอ้จริงด้วยนะจะบ้าเปล่าไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
คือไม่รีบไปนะชิซุกะต้องโกรธแน่ๆเลย
ไม่รีบใช่ โกรธแน่ๆเลย
เร็วเร็ว
เอาเลยตีได้เลยตีได้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตีให้ถูกตีให้ถูก
เอาเอาเอาเร็ว เร็วดิ แม่
ตีให้ถูกนะ
อาจารย์
เป็นอะไรอ่ะอ้าว
โอ้โอ้
หงายเก๋งเลย
มันเล็กจัด
ไม่ไหวแล้ว โอ้ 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 ย ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้เอออะไรอีกอะ
ว่าไงนายทำพวกเราแพ้ยับเยินแล้วนายเป็นบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยโนบิตะฮะเป็นบ้าอะไรขึ้นมาบอกมาดิ
ใช่ไม้ก็ตีไม่ได้ลูกบอลก็รับไม่ได้อีกต่างหาก
อย่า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 นะไม่เอาวันนี้ตัวฉันเล็กนิดเดียวเองนะไม่เอานะ
นายนี่มันไม่ได้เรื่องเอาจริงๆซะเลยนะ
นายนี่มันห่วยแตกจริงๆเลยไปให้พ้นเลย
ใส่หัวไปเลยไป ไปเฮ้ย
ไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วใช่สิตอนนี้ถ้าไปบ้านชิสกะการบ้านก็ทำเสร็จแล้วเค้กก็ได้กินด้วยนะโอ้โหคิดแล้วสุดยอด
เป็นนั้นว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้ยุติลงไปแล้วนะครับ
มันสะใจมากเลย นี่โดเรมอนไปดูสิว่าเครื่องมือของฉันน่ะกลับมาหรือยังไปดูทีดิ
อ่า ต้องให้รายการนี้จบก่อน
โอ้ยยังต้องรออีกแล้วเนี่ยโอ้ยไม่น่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะเอ้ยตัวฉันที่ไปหาชิซุกะไม่รู้เป็นไงบ้างนะเออโดเรมอนฉันขอไปดูที่บ้านชิซุกะหน่อยได้เปล่าวะ
ได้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 
ชิซุกะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย ฮ่าปิดซะ อ่าโนบิตะไม่อยู่อ่ะใช่แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะไปบ้านชิซุกะนี่นา เออเอ๊ะเอ๊ะ
ทำอย่างนี้ถึงจะถูกรู้เปล่าวะทำงี้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
โถเอ้ยก็บอกแล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ยปวดหัว
นั่นนะสิ
ผิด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 
ทำอย่างนี้ถึง
นั่นแหละผิด
ทำไม่
จะถู
ผิด
ถูกอ่ะผิดผิด
กสิไม่
ผิดทุกคน
ทำ
ได้อ่ะ
เลย
อย่างนี้ไม่ถูกเลยทำงี้ใช้ไม่ได้เลยนะจะบอกให้
เธอนั่นแหละใช้ไม่ได้นะทำแบบนี้ผิด
ใช่
เฮ้ยใช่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 ทำแบบนี้ใช้ไม่ได้ทำผิดหมดเลย
อะ
มาผิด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 
ฮะผิดเหรอ
ใช่นายละผิด
เฮ้ยฉันไม่ได้ผิดฉันไม่ผิด
อ่ะผิดผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด
นายละผิดนายละผิดนายละผิด
นายนั่นแหละผิดฉันไม่ผิด
ฉันไม่ผิดเอ้
เฮ้ยฉันไม่ผิดอะไร
ฉันไม่ผิด
ยอะไรกันเนี่ยปวดหัวจัง
นะ ฉันไม่ผิดอะไร
ฮะ
นายละผิด
เลยเลิกทะเลาะกันสัก
ผิด
นายละผิดฉันไม่ได้ผิดอะไร
ทีได้ไหม
นายผิดคนเดียวอ่ะ
เลยอะนายผิดต่างหากเรา
นายละผิด
อ่า ทำไมโนบิตะถึงมีทั้งสี่คน
นาย
ไ
ฉันไม่
แต่ละคน
อ้ฉันไม่
ผิดนะ
ไม่มีใครยอมใครซะด้วยอ่ะฮะปวดหัว
ผิดนายอะผิดนายอะผิดนายผิดฉันไม่ผิดต่างหากแล้ว
นายละผิด
จริงๆเลยนะครับคุณหนูโอ้
นายผิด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 อ่ะ
โห
ฉันไม่ผิด
นายผิดนายผิดไม่ผิด